ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
พีทพี่พีทต้องเอาหนูไปไว้ใน ไม่มีใครอยากให้เอาลูกไปที่หนูเลยเลยปะ
แต่ว่ามีคนให้บอกเอาไว้อยู่ที่ปลายเตียง
ข้อคิวไง ก็มองเห็นหนูไง
ใช่เหรอ
เป็ดน่ารักไหมพี่พีท
ไม่
ทำไมอ่ะ
มันดื้อจริงๆครับ ลำไยดูดิดูลำไยสิ่งที่ลำไยทำมันไม่ได้ยังไงอ่ะ อยากให้ทุกคนเห็นว่าลำไยทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องเราไม่ต้องเขาไม่อยากเห็นลำไยแล้ว
คือลำไยมานั่งอยู่ข้างๆขาเขา
วันนี้เป็ดเฝ้าเฝ้าช่างช่างมาทำงานมามาทำบ้าน
จริงๆ
ภูมิใจในตัวลูกสาวมากนะ ไม่อยากจะโชว์เลยจริงๆ ขออนุญาตขอโทษพี่ช่างนะคะ เป็ดเฝ้าช่างทำงาน
ไม่แล้วเขาบอกว่าอะไรนะ
มันไปขี้
<laughs> จริงๆทุกคนมีความคิดเห็นว่าเป็ดไปเฝ้าช่างหรือเปล่าแบบนี้ครับ นี่คือเป็ดไปเฝ้าช่าง หรือเป็ดไปทำธุระ
เป็ดเฝ้าช่างน่ารักมากพี่จุ๋มบอกอยู่ว่า เฝ้าช่างอยู่
ไม่ได้เฝ้าช่าง
ไปเราไว้เจอกันนะคะ
เห็นไหม เป็ดไปทำธุระ ไปแล้วนะ
วิ
ไป
พี่พีทพี่พีทใส่เวลก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคขอบคุณทุกคนครับ
เผื่ออิสลามอะไรนะ ไปไหนแล้วอะเฮ้ยหนูอ่านไม่ทันน่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไหน
คืออิสลามให้ด้วย
ได้เลย แยก แยกไปถึงว่าแยกลำไยออกไป
ก็ นี่มาทักทายในรอบ สองอาทิตย์สามอาทิตย์ไม่รู้กี่อาทิตย์นานมากแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีเนาะ บ๊ายบายครับไปแล้วกลับแล้ว
พรุ่งนี้ไม่น่าจะได้เนอะเพราะว่าไปกับที่บ้าน
พรุ่งนี้ไม่ได้
อาจจะถ่ายคลิปแบบแอบๆถ่ายได้ถ้ามีโอกาส บ๊ายบายหนูก็ไปเหมือนกัน